Super Million Hair ผลิตภัณฑ์สร้างเส้นผมเทียมไฟเบอร์ ไม่ใช่วิก แต่ทำจากวัสดุไฟเบอร์ธรรมชาติ ที่มีลักษณะคล้ายเส้นผมเส้นเล็กๆ เมื่อรวมตัวกันจะมีลักษณะเหมือนกลุ่มผม สามารถขจัดปัญหาผมบางได้ทันที และรวดเร็ว ด้วยวิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เส้นผมเทียมไฟเบอร์จะเข้าไปยึดเกาะกันระหว่างเส้นผมจริง และเส้นผมเทียม และทำให้กลายเป็นกลุ่มผมที่ดูหนาแน่น เติมเต็มบริเวณผมบางให้ดกดำได้ภายในพริบตา วิธีใช้ก็แสนง่าย เพียงโรยผลิตภัณฑ์เส้นผมเทียม Super Million Hair ลงบนบริเวณที่มีปัญหาผมบาง จากนั้นใช้มือลูบเบาๆ แล้วพ่น Hair Mist Spray เพื่อสร้างความอยู่ทรง คงทนได้ทั้งวัน Super Million Hair ผลิตภัณฑ์สร้างเส้นผมเทียม จากวัสดุไฟเบอร์ธรรมชาติ จึงให้ความปลอดภัย ไร้กังวลเรื่องการแพ้สารเคมี กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอีกครั้ง เพื่อความมั่นใจเต็มเปี่ยม ด้วยสินค้านวัตกรรมใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากในหมู่ช่างผมระดับโลก เพราะสามารถทำให้ท่านหมดปัญหาผมบาง ที่กำลังเผชิญอยู่ได้ในทันที